รถผู้บริหารระดับ high-end จากค่าย Mercedes-Benz นะครับ
Mercedes-Benz S350d นะครับ Exclusive ด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับกระจังโครเมียมดูหรูหราแบบนี้เลยนะครับ
แล้วก็ดาวต้องเป็นดาวลอยแบบนี้ใช่ไหม
เป็นดาวลอยครับ เป็นตัว Exclusive ส่วนไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะมาพร้อมกับ Multi-Beam LED หรูๆแบบนี้เลยนะครับผม และคันนี้นะครับยังได้เป็นประตู soft close ด้วยนะครับ เป็นประตูดูดเลยครับ
ข้างในหรูหรามากๆ ไม่น่าเชื่อนะรถปี 19 นะครับ
ครับผม
ผ่านมานี่ก็ 5-6 ปีแล้วอะขอดูออปชั่นข้างในมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ออปชันของ S-Class มีเยอะแยะมากมายเลยครับ ก็พวงมาลัย multifunction นะครับ Adaptive Cruise Control Paddle Shift ลำโพง Burmester หน้าจอเป็นหน้าจอ Full LED แล้วก็มาพร้อมกับ Dynamic Selection แล้วก็มีลิฟต์ยกรถด้วย
ตัวนี้เป็นโช้คถุงลม
เป็นโช้คถุงลมครับ ให้ความนุ่มนวล หลังคา Panoramic Glass Roof
อันนี้เป็นรถผู้บริหารด้านหลังมันต้องสบาย
ใช่ ด้านหลังก็จะกว้างขวางแบบนี้ครับ จะเป็นนอนเอนก็ได้นะครับ แล้วก็มีหน้าจอ
ดูหรูหราสมฐานะเลยอะ
ดูลาครับ
นั่งแล้วยังขนลุกเลยอะคุณผู้ชมครับ แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อไหวหรือเปล่านี่สิ
<laughs> ครับผม
คันนี้ผมจำได้ว่าราคาตอนออกใหม่เนี่ยยังไงก็เลข 5นำหน้าแน่ๆ
เลข5ขึ้น up up แน่นอนครับ
แน่นอนอะ S-Class นะครับผมวันนี้เนี่ยผ่านมาเนี่ยประมาณ
ใช่ครับ
5 ปีเลขไมล์ 80,000 กว่า
ครับ ราคาวันนี้นะครับ ราคาพิเศษอยู่ที่ 2,390,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ราคานี้จบเลย
จบเลยครับ คันนี้เป็นตัวดีเซลนะผม
คุ้มมาก อยากมาดูรถจริงก็มาดูได้เลยนะครับที่
TT Premium Car ครับ